อย่างเลยเหรอ
นี่นี่นี่
ทำไมต้องหนูทำไมหนูต้องเป็นทุกอย่าง
แล้ว
อืม
เพราะมันมีอยู่แล้วตอน
นี่
และคนคนคน
คนใหม่มานอนก้น
ไฟล่น
เห็นไหมนี่จะต่อปะ
ไฟล่น
นี่จะต่อปะ
ยังไงต่อ
อ่า แล้วก็เอาแปรง
มีอยู่แล้วเหรอ
อืม
อันเก่าเขาก็ได้เอาไป
ใส่สีตีไข่ก่อนเด้อ
อ้าว
อืม
แล้วยังไงต่อ
ปาดซ้ายปาดขวา อย่าจุ่มเยอะมาก
จุ่มครึ่งเดียวบ่
เออ
แล้วยังไงอีก
อ่า นั่นแหละ ปาดซ้ายปาดขวาไปมาไปมา
โอ้ยทำไมน้ำอยู่
น้ำออกไม่หมดมั้ง น้ำมันค้างอยู่ในด้ามแปรงแล้ว
เอ้า เฮ้ย แล้วมันหนูใส่ไปในนี้ไม่เป็นไรบ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะมันเป็นรอบอันนี้คือรอบแรกไงเราทารองพื้นเฉย
อย่ากดดันนะ ไปแม่
ๆทาจริงอีกรอบหนึ่ง
มีคนติมาก็บอกห้องน้ำ
เออมืออาชีพนะเนี่ย
ห้องน้ำไม่น่าทาสีเหลืองเป็นสีมงคล
ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยว
โอ้โอเคเลยนะ
เดี๋ยว
ฮะ
มีคนก็ทักมาว่าห้องน้ำไม่น่าทาสีเหลือง FC FC
อ๋อ ไม่เป็นไร เป็นความชอบส่วนบุคคล
งั้นบ้านเหลืองก็ทาสีเหลืองไม่ได้เลยนะ
เออ
เออห้องน้ำสีเหลืองไม่ได้
อย่าไปคิด
ผู้ใดผู้ใดสั่งผู้ใดสอนให้ท่าไอ้ท่าสีข้างล่างก่อน
เออ
ไอเสือ
ผู้ใดสั่งผู้ใดสอนผู้ใดบอก
ไม่มันเริ่มต้นจากใครไม่รู้
เอาทดลองทดลองอย่างผมอ่ะ
เออ
โมหูแล้วอันนี้คนก็เก็บ
พระเจ้าก็ท่าข้างเทิงก่อนกับตัวมันก็ดีย่อยลงมาแล้วค่อยมาท่ามันตัวเบิ่งดูนี่บัดได้บัดได้ท่าบัดได้ย่อยลงมาเบิ่งแต่บัดนี้โอ้ย อันพ่อใหญ่ไพบ่สอนบ่
เฮ้ ย เว้ย เราบ่ได้แม่นสั่งสี
ปุ๊ลองปีนดูดิปุ๊ลองปีน
เฮ้ย
เปลี่ยนใช้ล่ะ
เนี่ย
เอามาไหม
ท่าข้างเทิงลงมาท่าสีหั่น
ของเพิ่นสิบ่ฮักว่ามันโอ๊ยแตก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 
น้ำหนักกันเหรอ โอ้ยขาเหล็กขาเหล็ก
แม่มันล่ะฮักซะเนอกเก้าอี้เนาะเล็กก็เล็กบางๆบัดเท่านี้
โอ้ย โอ้ยบ่ตกคอบ่เนาะแน่ใดล่ะ
นั่นแหละเออ อันเหรออันเหรอเอ้ย
เขาท่า ไปว่าเขาต้องเป็นทุกอย่าง
อ๋อ อยู่นาลุงช่างป้าสวนผักต้องเป็นทุกอย่าง
อึดถึกทน ต้องเป็นทุกอย่าง
ดีกว่าดีกว่าไม่เป็นชอบติอะ
เออ เออ
ชอบว่าช้าบอกคนอื่นช้า
เออ เออ
เออถ้าลูกยางนี่เนี่ยทำบ้านทำได้นะ
อินทิราไง
ใครนะ
เนี่ย
อินทิรา
อินทิรา
อินทิราเป็นอะไร
อินทิราชอบติเออ
อินทิราเสียงตาอ่อนบอกเลย
นิสัย
คนจริง คนจริงชอบทำ อินทิราชอบติ
นิสัยไม่ดีเลยนะกดนะเกะกะว่ะ
ออกได้หรอบอก
เกะกะอยู่ผิดทาง
เอาดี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 
ได้แล้ว ได้กลิ่นแล้ว
เมาแล้ว
อยากได้ดาว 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 เดี๋ยวจะทำดาวให้ดูนะ
เสร็จแล้วก็ไปดาย่าหลังบ้านนะน้องนะ
โอ้ยังมาทันได้แล้วอยู่
ไม่รู้แหละเริ่มทำนี่ก็บอกว่างานต่อไปก็ดาย่าหลังบ้านนะ
ไปมีลำ
พูดลงไปในคลิป
เมื่อแรกไปมีลำ
มีลำมีลำ
เมื่อแรกไปมีลำให้ FC
มีลำก็ไม่จ่ายนะ
เมื่อแรกมีลำให้ FC โอ้
ว่า
ได้ได้ยินยินที่ได้ยินที่ได้
อ๋อตาอ่อนเขาบอก
ตาอ่อนก็พูดถึงเฉย
เออตาอ่อนเขาพูดถึงเขาคิดถึงมั้ง ถามตาอ่อนดูเขาตาอ่อนเขาพูดเรื่องอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตาอ่อนพูดเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นะ
ก่อนบอกว่า
เหรอ
เออผมผมบอกว่าผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าตาอ่อนแกพูดเรื่องอะไร
ยิงลา
บอกว่าอินทิราชอบติอะไรนี่แหละ
ๆ
อันนี้ อันนี้ผมได้ยินมา
สวย
ผมได้ยินมา ผมไม่ได้พูดอะไรนะ ผมไม่ได้พูดอะไรนะ
กีฬา
ใครไม่รู้อินทิราผมไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้
เออ
ค่อยอยู่รด
รู้จักว่าโป๊ะ
ข่อยกับบ่ฮู้จัก
รดน้ำต้นไม้หูผึ่งเลย
หูผึ่งเลย
เออ
ได้ยินอินทิรานี่หูผึ่งเลย FC ว่าไงนะ เขาบอกว่า
FC บอกว่า
สีเหลือง
ทำไมต้องทาสีเหลืองมันเป็นสีมงคลนะ สีเหลืองมันไม่เหมาะที่จะทาห้องน้ำ
อืม
อืม
เนี่ยใช่หรือเปล่า
มันใช่หรือเปล่า
แล้วเวลามันออกมามันเหลืองอ่ะ
เออ เออ
สีเสือก็เลยบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรพี่เสือไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นเอาความชอบส่วนตัวเพราะเราเกิดวันจันทร์
เหมือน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 พี่เสือเขียน เขียนชื่อนะบอก
ที่จริงแล้วอ่ะ สีมันก็คือสีอะเนาะ
อืมสีมันก็คือสี
เออ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามงคลหรือไม่มงคล แต่คนนะคิดมากไปเองครับ
อืม
สีมันก็คือสี เราจะไปทาตรงไหนก็ได้ที่สำหรับเราอยากทา
อืม เป็นความชอบของเรา
เออ เป็นความสอบ แต่ข่อยแปลกใจอยู่ชักโครกสีเหลืองนี่แหละ <laughs> อันนี้สีบ่อันนี้สีบ่คักก็บ่เอา ระวังพาสีผนังเอา
เออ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 
กับชักโครกนี่เอา
เออ
หันไปหันมามาใส่จะโคกอีกเอ้า
เออ
ชักโครกสีเหลือง
หันไปหันมาไม่มีอะไรทักทักชักโครกนี่แหละ
ชักโครกสีเหลืองเรายังเข้าใจนะทำความสะอาดง่าย
เออ เออ เอา
ว่ากันไปโคกเมื่อกี้
ไป ไปได้มั้ง
เฮ้ยไล่มาหลายแล้วไป
อะไรของ
ไล่ผู้ใดว่า
ให้เบา
เข้าเลยเหรอ
ไล่ของไอ้ซื้อหยังก็วะสุวิมล
ให้กูเบา
สุวิมลคนโก้
เอ๊ะไล่ของสุวิมลบ่พี่เสือ ไม่ใช่ลายอินทิราใช่ไหมลายสุวิมลนะ
อืม สุวิมล
เออ
สุวิมล
น่าสกุลนี่ยังวะ
น้อง
เอียงกับอุปพงษ์
อุปพงษ์
เจอกระซื้อนามสกุลตายเนี่ย
ๆไม่ตอบ
ไปได้เขาท่าบ่
ลูกไม่ใหญ่ฮันนี่
เขาทางมันเรือ
เขาท่า
เดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวงูจากแนวเหรียญแล้วบัดนี้
ว่า
มึงเอาเอาออกจากปากมึงก่อนในบักฮามึงเอ้ย
อะไร
ก็ยังบอกมาที่หลัง
เอาออกกัน
มันอยู่ใกล้แก๊สไอาย
เออบักกันนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไงเอาออกจากปากกันนะหำ
จะพายกับบอกมันอยู่
ไอ้ขอร้องละ
โอเคเนาะอ้วนแล้ว
อัน อันปุ๊ปุ๊
หืม
ทางด้านเพิ่นมานี่เพิ่นบ่ได้ใส่ใจเขาเด้
ฮะ
โอ้ยเขาฮอดแต่บ่ฮอดว่าจะใส่ใจเจ้าเขาบ่
บ่ทักเขาเลยเลย
บ่ได้ฮู้จักฮอดข่อย
เออบ่ทักเขาเลย
เอาเหรอ
เออ ไอ้พวกนี้สิไล่มันอาจจะแกล้งอยู่
เออ เออ
มันเป็นจังไดบุ
เจ้าเป็น เจ้าเจ้าเป็นหัวหน้าแก๊งเขายังบ่หัวซา
เออ
ค่อยเป็นลูกกระจอกเขาแห้งแนมบ่เห็น
แม่น
อืม
ลูกกระจอก
เอาขึ้นเบิ่งเอาตั้งแต่มีเมียมามาลูกเมียมานี่บ่ได้สนใจเขาเลย
อ่า อืม
ไอ้อันนั้นป้าอันนี้ป้าบ่เคยตะกี้ลูกเมียบ่อยู่นี่ไอชิดจะตื่นไปไอชิดจะสิออกมาไปซุมื้อนี่เป็นจังไดปุ
นะมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวสิมี
เดี๋ยวบอกข้าแต่หน้าชวนไปกินข้าวกับชวนอยู่
เดี๋ยวสิมีที่เฮา
ชวนไปบ้านของเยี่ยมมันยังชวนอยู่
เดี๋ยวสิมีที่เฮาถ้าเบิ่งโลด
เบิ่งเถอะมึงอย่าให้เดี๋ยวลูกกูกลับไปกูสิหาเมียมา
เอา
เดี๋ยวกูได้เมียก่อนสิ
เออ กูได้เมียก่อน มึงเถอะสู้เฮ็ดจังซี่ครับควรบ่เดี๋ยวนี้สู้เฉยเมย
กูสิบ่ฮู้ สิบ่ฮู้จำเลย
บ่ว่าบ่ว่าบ่าเหมิดบ่ว่าจิโก
อืม
นิสัย
ฝากถึง
ฝากถึงนี่แหละไอ้พวกมีเมีย
เปิดคลิปให้หน่อย
ฝากถึงคนมีเมีย
ฝากถึงคนมีเมียทุกคน
อ่า
นิสัย เออ แต่เมียมานี่เฉยเมยดิ
พูด
อืม
ได้เหรอใช้ได้เหรอ
พูดในคลิป
เออบ้านให้บ้านด้วยกัน
ผัวมาบอกว่าจักไป
ผัวมาซุมื้อนี่เขาเขากับบ่เฮ็ดให้เขากินเด้
ไปไปไป
เออ
ไป
บ้านให้บ้านเด้
โดนที่ดาชาแนล
เออ
อินทิราชาแนล
นี่ ตั้งแต่ตาอ่อนมาก็ไม่ค่อยไปอยู่ครัวกลางเลยนะเนี่ย
ไม่อยู่ครัวกลางแต่ก่อนนี่ตาอ่อนไม่อยู่
เออ
คิดกินอะไรเปล่า
เออ เออ
คิดจะกินอะไรเปล่า
เออ
ตั้งแต่ผัวมาก็เหมือนกัน
เออ
ไม่สนใจเราเลย
เออสี่โมงหายแล้ว
สี่โมงหาย เออ ตอนสายๆเนี่ยออกไปไม่เจอแล้ว
เออ
เฝ้าตาอ่อนอย่างเดียว
เออ
ทุกทีอ่ะทุกทีอ่ะ
เนี่ยคนไอคนประเภทที่มีครอบครัวเลย
ทุกทีก็ไม่เจออยู่แล้ว
เป็นอย่างเงี้ย มีมีลูกมีผัวมีเมียเนี่ย
ทุกทีก็ไม่เคยเจออยู่แล้วใช่ไหม
เออ
ที่หลังอยากให้ผมบ้างนะ
เออ
เออ ขนาดลูกผมมานี่ ผมยังทำงานงกๆใครอยากจะได้คลิปเออเราก็พูดให้เออ
เออ
แต่เด็กทุกวันนี้นะอินทิรานะ
หายจ้อย
หายจ้อย ออกไปสายๆไม่เจอแล้ว มาต้องมาเฝ้าตาอ่อน
เออ
เพราะเขาต้องอ่อนไม่มีคนช่วย
เออพอตอนเย็นสี่โมงเย็นหายจ้อย จะได้กินข้าวเย็นก็ไม่ได้กิน
เออ เออ
ปกตินะ แต่ก่อนนี่ตาอ่อนไม่อยู่
เออเย็นนี้กินอะไร
เทียจะนี้กินอะไร
เออ
อืมพอหาข้อมูลจะไปทำคลิป ไม่ใช่ห่วงเรานะ
เออ
หาข้อมูลจะไปทำคลิป อ๋อไอ้ที่ทำกับข้าวไว้ให้ทีมช่าง ไม่ว่าจะเป็นแอดจิตบ่าวมืดอะไรนะแต่ก็ได้ถาม
มาอีกคลิปสองคลิปนะ
อ่า
เออได้อีกคลิปสองคลิปคือเขาหาข้อมูล
อืม
ทุกวันนี้ถ้าออนอยู่นี่
อืม
ไม่เคยถามสักแอะสองอาทิตย์แล้วนะ ไม่ใช่เราไม่ได้สังเกตนะ
เออ
หยุดให้พูดบ้างเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะปล่อยช่องว่างเดี๋ยวเจ้าจะสวนกลับนี่ไอ้นี่เหมือนกันนี่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมาวันแรกเลย
หายใจไม่ทัน
อืม
วันแรกเลย วันนี้ก็เออ หิวข้าวเออชวนไปอยู่เออหาปู่พองชวนไปอยู่แต่พอปู่พองไปหาปู่พองยะพามาเสร็จปั๊บ
อืม
เราไม่มีความหมายอะไรเลย
อืม
เขาชวนตามมารยาทหรือเปล่า
ก็น่าจะประมาณนั้น แต่เราก็หน้าด้านไป เราก็ไปตามมารยาท
เออ
กับบริกับบริอยากไปแล้ว
เออ
นั่นเห็นว่าเขาเผยแล้ว
เราก็ไปตามมารยาท
อ่านเขาเผยแล้วก็บ่อยากให้ไปดอกเขาว่า
อืมเราก็ไปตามมารยาทอะนะ
เราเป็นคนมีมารยาท
เออ
โอเค
เอาโอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ค่ะ
นี่แหละมันเป็นทั้งที่ละ
สวัสดีค่ะ
ไอ้พวกมีครอบครัวเนี่ย。